วันนี้นะคะพบกันในเมนูหมึกผัดผงกะหรี่ค่ะ เริ่มต้นจากผงกะหรี่ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำพริกเผาค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่นพอประมาณ ซอสฝาเขียว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันค่ะ ตัวนี้จะเป็นซอสผัดนะคะ เราก็จะปรุงไว้เลย ตอนผัดเราก็ง่ายๆเลยผัดแป๊บเดียว นมข้นจืดค่ะ 100 กรัม คนส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ไข่ไก่ 3 ฟองนะคะ เทลงไป คนให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็พักไว้เลย จากนั้นนะคะตั้งกระทะให้น้ำมันเดือดค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้หอม ปลาหมึกของส้มวันนี้นะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ลวกน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วค่ะ 1 กิโลกรัมค่ะ ใส่ปลาหมึกลงไปผัดให้หอมค่ะ ผัดแป๊บเดียวนะคะ เนื่องจากปลาหมึกเราลวกสุกแล้วค่ะ ลำดับต่อไปก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ ขั้นตอนการผัดจะผัดไม่นานนะคะ เมื่อหอมหัวใหญ่ของเรานะคะ นิ่มนะคะ เราก็จะเติมซอสผัดของเราลงไปเลย เติมซอสผัดของเราลงไปค่ะ เมนูนี้นะคะอร่อย แล้วก็ทำง่าย ลองทำดูนะคะ อาจจะเปลี่ยนจากปลาหมึกเป็นกุ้งเป็นปูหรือเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ เอาที่เราชอบเลย เอาที่ครัวบ้านเรามีเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะผัด ให้น้ำเขางวดลงนะคะ แป๊บเดียวค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ สถานการณ์แบบนี้นะคะทำกับข้าวกินเองที่บ้านนะคะ สะอาดปลอดภัยค่ะ ลดความเสี่ยง ออกไปเจอโรคร้ายภายนอกบ้านนะคะ งวดลงแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมผักเลย ผักของเราก็จะมีต้นหอมนะคะ หั่นท่อน แล้วก็จะมีขึ้นช่ายหั่นท่อน แล้วก็พริกหั่นแฉลบค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดผัดผัดคลุกเคล้านะคะ จากนั้นก็ปิดเตาได้เลย คลุกคลุกคลุกผัดผัดผัด แล้วก็ปิดไฟเตาได้เลย เนื่องจากความร้อนในเตาก็ยังพอมีก็จะพอดีค่ะ กิน 7-8 คนสบายๆเลยนะคะสำหรับหมึกผัดผงกะหรี่หม้อนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วน่ารับประทานไหมคะ ขอบพระคุณนะคะที่รับชมคลิปของส้มจนจบลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย